และนั่นก็คือพิธี
ที่โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ร่วมกับข่ายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาค PULINET ได้จัดงานการประชุมวิชาการระดับชาติ PULINET ครั้งที่ 13 ก้าวต่อไปของการพลิกโฉมห้องสมุดภายใต้ความผันผวนของโลกยุคใหม่ขึ้น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ร่วมด้วยดร.พงษ์พันธ์ พินโท ประธานคณะกรรมการอำนวยการข่ายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาค ดร.ภาคภูมิ สืบนุการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ผู้บริหารเจ้าหน้าที่สถาบันเครือข่ายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาค ทั่วประเทศที่เป็นสมาชิก PULINET รวมกว่า 400 คนร่วมงาน สำหรับการประชุมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนและนำเสนอผลงานทางวิชาการ นวัตกรรมการให้บริการห้องสมุดให้กับบรรณารักษ์ผู้ปฏิบัติงานห้องสมุด นักเอกสารสนเทศรวมทั้งคณาจารย์ นักวิจัยในสาขาบรรณารักษศาสตร์ และสารสนเทศศาสตร์จากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศทั้งในและนอกข่ายงาน ได้ติดตามความก้าวหน้าและความรู้ใหม่ๆมาอย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างความก้าวหน้าและความเข้มแข็ง แก่ห้องสมุดต่อวิชาชีพบรรณารักษศาสตร์ และสารสนเทศศาสตร์ของประเทศไทยจนเป็นประจักษ์ภายในงานได้มีการบรรยายพิเศษเรื่องก้าวต่อไปของห้องสมุดภายใต้ภาวะโลกรวน การเสวนา การจัดบูธแสดง การนำเสนอแบบบรรยายและแบบโปสเตอร์ ด้านการจัดการทรัพยากรสารสนเทศ การบริการสารสนเทศ และการบริหารองค์กร การจัดแสดงนวัตกรรมการเรียนรู้เสมือนจริง ในการพัฒนาพลิกโฉมห้องสมุดไปสู่อนาคต
ความคาดหวังที่สำคัญก็คือว่าจะช่วยพัฒนานะครับ ในวงการของ ห้องสมุดเนี่ยของทั่วประเทศเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อ การดำเนินงานพันธกิจต่างๆ ของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ของห้องสมุดเองด้วยนะครับ อันจะส่งผลให้ในเรื่องของการพัฒนาทั้งในเรื่องของทางด้านการเรียนการสอน การวิจัย แล้วก็การเรียนรู้นะครับ ในโอกาสนี้เนี่ยผมก็ในฐานะตัวแทนของPULINET นะครับนะฮะ ใน ห้องสมุดในข่ายงานเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัย อุบลราชธานี และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เช่นกันนะครับ ที่ว่าช่วย รับเป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ได้จัดงานได้อย่างเป็นอย่างดียิ่งเลยนะครับนะซึ่งในครั้งนี้เนี่ย เราก็ห่างเหินจาก โควิดเนี่ยมาเป็นเวลา 2 ปีกว่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ผลการ ดำเนินงานในครั้งนี้ทั้งจำนวนผู้เข้าร่วม แล้วก็จำนวนของผลงานวิชาการเนี่ยก็ เกิน คือตามเป้าแล้วก็มีทั้งเกินเป้าไปได้เยอะ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าผลคุณภาพของผลงาน วิชาการที่ส่งเข้าเนี่ยมีคุณภาพสูงขึ้น นั่นก็คือตอบโจทย์ของ ความตั้งใจ ของทุกๆท่านที่อยากจะให้เกิดในงานนี้ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมนายภาคภูมิ สุขนุการผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับในการจัดเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม PULINET วิชาการครั้งที่ 13 นะครับซึ่งมีผู้เข้าร่วมจาก มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับในส่วนของข่ายงานห้องสมุดทั่วประเทศนะครับมีผู้เข้าร่วมการประชุมไม่น้อยกว่า 300 ท่านนะครับแล้วก็มีการนำเสนอผลงานทั้งในรูปแบบของโปสเตอร์ และก็ในแบบบรรยายครับมีผู้เข้าส่งผลงานทั้งสิ้นกว่า 100 ผลงานนะครับสำหรับในส่วนของผู้ที่เข้ามาร่วม ในกิจกรรมการประชุมวิชาการในครั้งนี้นะครับก็จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของการอัปเดตในเรื่องขององค์ความรู้ใหม่ๆนะครับในเรื่องของการให้บริการ ทางด้านสารสนเทศของห้องสมุดนะครับในเรื่องของการจัดการทรัพยากรสารสนเทศนะครับรวมถึงในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ครับก็จะได้รับประโยชน์แล้วก็นำไปพัฒนาและก็ปรับใช้ครับขอบคุณครับ